เธอจำได้ไหมวันนีอะไรที่เราคุ้นเคยอยู่ทุกวันและจำได้ไหมเรื่องธรรม,มดาทาดเพลินกว่าไม่สำคัญยังจำได้ไหมที่ยิ้นนมได้กว้างขนาดนี้มีความสุขขนาดนี้ในทุกๆวันยังจำได้ไหม เราเล็แต่สุขใจและอบอุ่นขนาดไหนที่เรามีกันแลกันเธอจำได้ไหมอะไรที่ทำให้อารมณ์ดีทั้งวันและจำได้ไหมว่าเราต่างคนก็ชอบอะไรคล้ายๆกันยังจำได้ไหมที่ยิ้ม กว้างขนาดนี้มีความสุขขนาดนี้ได้ทุกทุกวันจำได้รู้เปลาเรื่องราวเล็กๆแต่สุขใจและอบอุ่นขนาดไหนที่เรามีกันและกันฉันจะไม่ลืมว่ามีความสุขแค่ไหนที่มีเธอทุกวันจำได้ไหม